วันนี้ไปหาแฝดๆเปิดบูธเลอเดสตินที่แฟชั่นไอแลนด์ฝากติดตามความน่ารักของเด็กๆกันด้วยนะคะ
เอาเอาผ้าผ้าที่เป็นผ้าที่เป็น
Snake
เออพันหัว
น้องพีไม่ชื่อพิงกี้แล้วเหรอ I'm going to be extra.
เหมือนอยู่ในกล่องเลยไง
I'm gonna. This guy gonna be extra.
นี่ไง ชอบอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ดู
This guy will be extra.
ชอบแบบนี้
This guy, this guy gonna be.
อันนั้นไม่หนักเลยเนาะ
I mean, this guy gonna be extra.
ตาสมบัติ
No, my extra. No, my. อันนี้คือ King Cobra.
ตัดแล้วนะ
ไอ้
นี่คนนี้เขาตาสีอะไร
อันนี้เป็นรถเครื่องบินอยู่
คนนี้ตาสีอะไร
อันนี้ตาสี
โอ้ตาสีเหลืองแล้วคนนี้ตาสีอะไรอุ้ยตาสีส้ม
ถ้าไว้
คนนี้ตาสีอะไร ตาสีบลู
เขาไม่มีแล้วอันนี้อ่ะ
ว้าว ครบทุกสีเลย
ไอ้มีตาสี
เนี่ยเป็นแบบรวม พลัง
He got red eye.
รวมพลัง
Why you get orange eye? Why did I yellow eye? I got red eye. Monkey got blue eye. I'm blue. How about you? I call you red. No. How about blue? Bluey.
รุย
Bluey.
บุยบุย
Okay. Banana.
แล้วคนนี้ชื่ออะไรนะ
Bluey.
รุยแล้วคนนี้ชื่ออะไร
คนนี้ชื่อ
X แล้วเนี่ย X ซี่แล้วเนี่ย
จริงๆ แล้วไม่ใช่
Extra Extra แล้วเนี่ย
Pattern Pattern Maker
ทำไมยาวจัง
อันนี้หัวหน้าแก๊งใช่ไหม ว่าจะเป็น Reptile Maker
ถูกต้องใช่ อันนี้ชื่อไอ้เหลือบ
ว่าจะเป็น Reptile Maker Pattern Maker คืออะไรว่าจะเป็น Reptile Maker ว่าอยู่คือ Pattern Maker ว่าจะเป็น Reptile Maker no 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 ไม่เป็น Super Maker
สี่ตัวน้องพี่ตั้งชื่อยัง
ไปอยู่บ้านจ้ะ I got a snake อีกสี่ตัว ถ้าเราถ้าเรา mix มันมันจะเป็น three headed dragon มันมันมันจะเป็น mega snake Okay let's mix it up five four three two one zero three
เอออย่าดึงหนีดิอย่าดึงนี้
Hey, you want to Another one. Oh, oh, there's a ten there's three double head.
ตัวที่เคยกิน
มาเออดูสิ
พี่บีมกินไปครึ่งตัวตรงนั้น
ตี double head
มันเป็นไส้ครีมนะ
อุ๊ย
three double head
เป็นอะโฟร์เท
พี่บีมฉีกไปพี่ไม่ได้กัด
ถ้าอยากเอาแบบนั้นอ่ะ
โอเค อ่ะ พี่ดีต้องถอดได้
Oh my god, let's go again! It's four head! Four head, I got idea!
ไม่ต้องใช้ไม้เลย
Now you!
หลับสนิททุกคืนนะ
What should we do today? Now you don't go anywhere. Let's go back!
ขายมาขายกลับ
นี่
อะไรลูก
เอาบลูมี่เข้าไปในนี้ได้ไหม
ไม่น่าได้นะ ลองดูไหม
น้องพี
โอ้โห โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลย อ่ะพอพอหัวมันคงไม่ไหวหัวมันคงไม่ไหวให้เขาเอามาหายใจหน่อยเออ
พอแล้วพอแล้ว เพราะเขาหายใจไม่ออก
เออ ใช่
ดูสิห่างเขาออกมานิดนึง
ไม่เป็นไรให้เขารับลมมั่ง
ทำไม เขา smell with the tongue ใช่เขา smell with the tongue เห็นไหมเขาไม่มีจมูกเลย
นี่ไง จมูกอยู่นี่
Smell with the tongue
ไม่ใช่จมูก อันนี้คือจมูก
ไม่ใช่ อันนี้ลิ้น
เขาบ้านเขา smell จากจมูก
อ่ะพิธีพิธีมีถุงใหญ่ขอบคุณครับก่อน
ค่ะ
ขอบคุณครับสวยๆไหว้ดีๆขอบคุณทางโน้นทางโน้นทางโน้น
ไปอันนี้ก็เป็นของตัวพี่
ทำไมถุงมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
อันนี้ก็ดีแล้ว
ชอบถุงเล็กเหรอ อ่า ชอบถุงเล็กอ่ะ
Guys, put your thing in here. Guys, put your thing in here.
อ่าพี่พี่แต่ถ้าหนูใส่มานี้หนูลืมนี่โอดเอากลับบ้านนะ
ไม่เป็นไร but you want that?
เมื่อย เมื่อย
No, no, don't be keeping an eye on your stick. I will look at your stick and I will remember again. Okay? I will remember Miss Color This is mine, this is for you, this is for that,
บอกน้องพีแปลด้วยครับ
okay?
ไป
But just no, but we need to put the head so they can breathe. Ah, yeah! I have to hand it. They can't breathe, guys. They can't breathe. They can't breathe, guys. This guy, ah, this guy is Just put them in the basket. Oh dear, I'm alone in the basket. I'm alone in the basket. But I'm gonna bring my head up.
นั่ง
Imagine I was.
นั่งเริ่มให้ ข้างหลัง
Oh yeah, come on, they're sleeping. I, your leg is going to sleep, Nanon.
ชื่ออะไรลูก อ๋อ
Sleep, sleep, sleepy, sleepy. Turn. Let's do it together forever, Hero. I want Naughty. Look at Naughty's face. Look at everything. We can put our hand in some. Ah, yeah, bro. Let's go. Come on, team guys. We can fell from the top. Yeah. Oh, you put look, I can punch really to the Yeah, we made. You did. You let's go. Wait, I was in my snake. Imagine someone name it. Just imagine someone named their snake. Just imagine, okay? They name it Troublemaker. How about Monkey Troublemaker? How about he Troublemaker?
บูวี่บูวี่ บูบู ของน้องพีพิงกี้
X เขาบอก X
เอ็ก
หลายชื่อเหลือเกิน
แล้วงูงี้งูงี้อ่ะ
งูงี้น้องพียังอยู่ไหมครับ
ยังอยู่ไหมครับ
งูงี้งูงี้น้องพีอยู่ไหนครับ พีเหม่อแล้ว
อื้อหล่อจัง
ไปชื่อว่าแฮปปี้เมเกอร์
โอ้ย
ไหวไหม
มันไม่ชื่ ว่า troublemaker
อ่ะโอ้โห
ของอายุคือยาวของอายุคือ X ของอายุคือใครเนี่ย.